Mission Impossible Ghost Protocol หนึ่งในเอกลักษณ์ของหนัง Mission Impossible นะครับก็คือการเดินทางไปถ่ายทำในหลาย ๆ ประเทศครับ สี่ ประเทศบ้าง ห้า ประเทศบ้าง อย่าง Dead Reckoning Part หนึ่งเนี่ยไปถ่ายกันถึง เจ็ด ประเทศครับ Mission Impossible Ghost Protocol ก็เช่นเดียวกันครับเขาถ่ายทำถึง ห้า ประเทศ แล้วไอการที่หนังเล่าเรื่องราวโดยมีฉากในต่างประเทศเนี่ยมันก็เลยทำให้หนังมีจุดให้เราจับผิดบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ ครับเรื่องหลัก ๆ ของ Mission Impossible Ghost Protocol ที่น่าจับผิดเนี่ยอยู่ที่มุมไบประเทศอินเดียครับ หนึ่งในฉากจำของภาคนี้ที่มุมไบก็คือฉากการขับรถไล่ล่าครับ และแน่นอน Mission Impossible ทำฉาก car chase เนี่ยโอ้โหทั้งมันแล้วก็ทั้งล้ำครับ แต่หนึ่งในจุดที่ผิดแบบผิดแบบเลี่ยงไม่ได้ก็คือตรงนี้ครับ จังหวะที่อีธานฮันต์กำลังจะเดินเข้าไปในตัวอาคารเนี่ยเราเห็นป้ายสัญลักษณ์ caution กับ attention ที่ติดอยู่บนกำแพงอย่างชัดเจนครับ มันมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยครับ และนอกจากภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีตัวอักษรที่เราเรียกว่าเป็นภาษาอินเดียอยู่ด้วยครับ แต่ไอภาษาอินเดียที่ว่าเนี่ยไอตัวอักษรภาษาอินเดียที่ปรากฏอยู่บนป้าย ที่เป็นคำแปลของคำว่า attention และปรากฏอยู่บนประตูเหล็กที่เขียนว่า caution และเป็นภาษาอินเดียอยู่ด้วยเนี่ยพูดให้ถูกต้องเนี่ยมันคือภาษากันนาดาครับซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในรัฐกันรนาตะครับและไอ้นี่นี่แหละครับที่ผิดเพราะในหนังระบุว่าฉากที่พวกของอีธานฮันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่รัฐกันรนาตะครับแต่มันคือที่มุมไบซึ่งมุมไบเขาไม่ได้ใช้ภาษากันนาดาครับแต่มุมไบใช้ภาษาฮินดีซึ่งป้าย caution ภาษาฮินดีเขียนแบบนี้ครับดังนั้นถ้าหนังบอกว่าสถานที่ที่อยู่กันอยู่เนี่ยมันคือมุมไบอินเดียแต่ดันปรากฏป้ายสาธารณะที่เขียนด้วยภาษากันนาดาไม่ได้เขียนด้วยภาษาฮินดีไอ้นี่ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อีกฉากครับตอนที่อีธานฮันรู้ความลับครับว่าวิลเลียมแบรนด์ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูล มันต้องเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ภาคสนามอย่างแน่นอน แล้วอีธานฮันก็หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมาดูครับ เราจะเห็นหน้าจอของแกเต็มๆเลยครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าฉากนี้ก็ยังอยู่ที่มุมไบประเทศอินเดียครับ แล้วอยู่มุมไบหน้าจอมือถือนี้ผิดตรงไหน ดูตรงซ้ายมือด้านบนครับ ตรงที่ตัวอักษรระบุผู้ให้บริการสัญญาณมือถือนั่นแหละครับ ใช่ครับ มันเขียนว่า เอ ที แอนด์ ที ซึ่งผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เอ ที แอนด์ ที เนี่ยเขาให้บริการเป็นหลักที่อเมริกาครับ มุมไบในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงปีที่เรื่องราวเกิดเนี่ยผู้ให้บริการหลักๆประมาณนี้ครับ หลายเจ้ามากนะครับ แต่ไม่มี เอ ที แอนด์ ที ครับ ดังนั้นถ้าอีธานฮันซึ่งตัวเนี่ยอยู่ที่มุมไบแต่สัญญาณโทรศัพท์ดันให้บริการด้วย เอ ที แอนด์ ที ซึ่งเป็นผู้ให้บริการที่สหรัฐอเมริกาผิดเต็มๆครับ จากมุมไบประเทศอินเดียมาที่ดูไบกันบ้างดีกว่านะครับ กับฉากการปีนตึกเบิร์จคาลิฟา ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ฉากปีนตึกครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ของ The Burj Khalifa ที่อีธานฮันเจาะเข้าไปเอาข้อมูลครับ เราเห็นชัดๆเลยนะครับว่าพออีธานฮันบุกเข้าไปเนี่ยแกก็เอาแฟลชไดรฟ์ครับไปเสียบกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แล้วเราก็เห็นตัวอักษรปรากฏเลยครับว่าอาคาร The Burj Khalifa เนี่ยในหนังเรื่อง Mission Impossible เนี่ยใช้เซิร์ฟเวอร์ Dell PowerEdge สองหกห้าศูนย์ ครับ แล้วใช้เซิร์ฟเวอร์ Dell PowerEdge รุ่น สองหกห้าศูนย์ มันผิดตรงไหน มันก็ไม่ถึงกับผิดครับ แต่มันแปลกๆ เพราะว่า Dell PowerEdge สองหกห้าศูนย์ เนี่ย มันเปิดตัวแล้วก็ขายใช้งานกันมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ครับ แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงปี สองพันสาม ในขณะที่อาคาร The Burj Khalifa ที่โปรโมทว่าทันสมัยสุดๆ เนี่ย เขาเปิดให้บริการวันที่ สี่ มกราคมปี สองพันสิบ ครับ ฟังแล้วดูแปลกๆไหมครับ อาคารทันสมัยมากๆ เปิดให้บริการปี สองพันสิบ ทั้งๆที่ในปี สองพันสิบ ที่ตัวอาคารเปิดให้บริการเนี่ย Dell เขาก็ออก Dell PowerEdge อาร์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่ออกมาแล้วครับ แล้วไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องกับเซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่ที่วางตลาดในปีนั้นแล้วเนี่ย มันก็ห่างกันถึง สี่ gen ครับ ดังนั้นถ้า The Burj Khalifa ที่ไอธานฮันเจาะเข้าไปโจรกรรมข้อมูลใช้เซิร์ฟเวอร์ที่อายุเก่ากว่าตัวอาคารเกือบ สิบ ปี ถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ถึงกับผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่ว่าฝ่ายเซิร์ฟเวอร์ของ The Burj Khalifa ใน Mission Impossible น่าจะมีการทุจริตครับแบบนี้ <laughs> ไปต่อครับ Mission Impossible Rogue Nation เริ่มตั้งแต่ฉากเปิดเลยครับ หนัง Mission Impossible Rogue Nation เปิดฉากที่อีธานฮันต์กำลังปฏิบัติภารกิจการโจรกรรมบนเครื่องบินขนสินค้าครับ ซึ่งต้นเรื่องเขาก็ขึ้นอักษรเลยครับว่าปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นที่เบลารุส ทุกอย่างเริ่มต้นได้อย่างตื่นเต้นสนุกสนานตามสไตล์ Mission Impossible ครับ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่เครื่องบินเริ่ม take off ขึ้นไปครับ เห็นถนนไกลๆด้านล่างไหมครับ สังเกตตรงรถบัสสีขาวกับสีเหลืองให้ดีนะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าระบบการจราจรที่อยู่ด้านล่างตรงนั้นเนี่ยมันคือเขาขับรถชิดซ้ายเหมือนบ้านเราครับ แต่ถ้าเราไปดูเอกสาร Traffic Guide ของเบลารุสนะครับ เราจะเห็นชัดเจนครับว่าเบลารุสเขาไม่ได้ขับรถชิดซ้ายครับ ตามกฎจราจรเขาขับรถชิดขวากัน ฉะนั้นถ้าหนังขึ้นตัวอักษรว่าที่นี่คือเบลารุส แล้วถนนในเรื่องดันขับรถชิดซ้ายแล้วก็ฮ่าผิดเห็นเห็นครับ เอาอีกครับ มาที่ฉากจบของเรื่องครับ ฉากที่ทีมของอีธานฮันจับไอโซโลมอนเลนได้สำเร็จครับ ต้องบอกว่าแผนของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยโคตร work เลยครับ เพียงแต่ว่าฉากที่พวกของ ไอ เอ็ม เอฟ จับโซโลมอนเลนขังไว้ในคุกกระจกกันกระสุนเนี่ยมันมีปัญหานิดหน่อยครับ เอาจังหวะแรกก่อนนะครับ ตอนที่โซโลมอนเลนควักปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่กระสุนครับ อันนี้ต้องอธิบายแบบนี้ครับว่ากระจกนิรภัยกันกระสุนเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ถูกออกแบบขึ้นมา โดยมีการนำวัสดุต่างๆ มาซ้อนกันเป็นชั้นๆครับสลับระหว่างกระจกนิรภัยกับโพลีคาร์บอเนตเพื่อดูดซับแรงของกระสุนที่พุ่งเข้ามาปะทะครับ ผลของมันก็คือถ้ากระสุนยิงไปที่กระจกกันกระสุนแล้วก็มันจะยิงไม่เข้าแต่กระจกจะแตกครับ และรอยแตกก็คือการลดแรงกระทบของกระสุนที่พุ่งเข้ามาครับ มันคือโครงสร้างที่ลดแรงของกระสุนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นธรรมชาติของกระจกกันกระสุนก็คือ มันโดนกระสุนแล้วมันจะต้องแตกครับ กระจกแบบที่ยิงแล้วกระสุนแตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนกับผงแป้งไปเลอะเฉยๆแบบนี้เนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่มีอยู่จริงครับ นอกจากจะอธิบายว่านี่คือประดิษฐกรรมล้ำยุคล้ำสมัยของ ไอ เอ็ม เอฟ ต่อมาฉากเดิมเลยครับหลังจากโซโลมอนเลนโดนขังไว้ในกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับตามแผนที่ ไอ เอ็ม เอฟ วางเอาไว้ก็คือเบนจี้ดันจะเป็นคนค่อยๆเปิดวาล์วปล่อยแก๊สเพื่อให้โซโลมอนเลนหมดสติไปครับตรงนี้นี่แหละครับที่ผิดผิดตรงไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องสากลครับใครเคยเปิดปิดวาล์วน้ำที่บ้านบ้างเนี่ยน่าจะพอคุ้นๆครับว่าถ้าจะเปิดวาล์วน้ำก้านวาล์วมันต้องเป็นเส้นตรงขนานกับท่อครับในขณะที่ปิดก้านวาล์วมันต้องตั้งฉากกับท่อครับฉะนั้นถ้ายึดหลักการสากลของวาล์วแบบนี้ล่ะก็เบนจี้ดันโยกวาล์วขึ้นขนานกับท่อมันควรจะปิดวาล์วครับแต่ที่ไหนได้ในเรื่องเราก็เห็นครับว่าพอเบนจี้โยกปิดวาล์วแก๊สเข้าซะงั้นครับฉะนั้นถ้าวาล์วนี้ไม่ใช่ประดิษฐกรรมล้ำยุคของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ทำกลับด้านเพื่อหลอกใครบางคนแล้วก็โยกเปิดเป็นปิดโยกปิดเป็นเปิดแบบนี้ผิดแน่นอนครับ Mission Impossible Fallout เริ่มตั้งแต่ต้นเลยครับ โดยต้นเรื่องเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ได้รับภารกิจต้องไปเอาพลูโตเนียม สาม ก้อนจากตลาดมืดที่กำลังจะตกไปอยู่ในมือของกลุ่มหัวรุนแรงครับ ฉากนี้เนี่ยลงท้ายด้วยการยิงกันครับ แล้วอีธานก็ต้องเลือกว่าจะช่วยเพื่อนหรือจะชิงพลูโตเนียมทั้ง สาม ลูกไป ตามท้องเรื่องแน่นอนอีธานฮันช่วยเพื่อนก่อนครับ แต่จุดนี้เนี่ยครับที่มีปัญหาและปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ตามแผนการหนีเนี่ยเบนจี้ดันจะต้องเรียกรถมาด้วยรีโมทที่อยู่ในกระเป๋าครับแล้วก็โยนพลูโตเนียมไปไว้ข้างรถเพื่อจะได้วิ่งโฉบกระเป๋าเข้ารถแล้วเผ่นไปเลยครับแต่ปัญหาก็คือจังหวะที่โยนพลูโตเนียมไปนี่แหละครับถ้าคำนวณตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยพลูโตเนียมนี่หนักมากนะครับขนาดในเรื่องเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคะเนเอาน่าจะประมาณลูกละสิบห้าเซนติเมตรครับซึ่งพลูโตเนียมน้ำหนักจริงจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรคำนวณแล้วบวกลบคูณหารคำนวณดูแล้วน้ำหนักของแต่ละลูกน่าจะลูกละประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า กิโลครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า กิโลกรัมต่อลูกคูณสามลูกเข้าไปในกระเป๋าเนี่ยยังไม่รวมน้ำหนักกระเป๋านะครับพลูโตเนียมอย่างเดียวน่าจะหนักประมาณหนึ่งร้อยสองกิโลกรัมครับดังนั้นกระเป๋าหนักร้อยกว่าโลแล้วเบนจี้ดันที่ตัวแค่นั้นน่ะโยนกระเป๋าเบาเรากับนุ่นแบบนั้นเนี่ยโอ้ผิดแน่นอนครับ มาที่ฉากเด็ดของเรื่องกันดีกว่านะครับฉากที่เราจำกันได้ว่ามันคือฉาก Halo Jump เรื่องนี้น่าสนใจครับ เพราะคนที่ทำให้เรารู้ว่ารายละเอียดฉาก Halo Jump ของหนังเรื่อง Mission Impossible Fallout ภาคนี้เนี่ยมันผิดก็คือตัวผู้กำกับคริสโตเฟอร์แมคควายรีเองครับ ลำดับเหตุการณ์ในหนังก่อนครับ ในปฏิบัติการกระโดด Halo Jump อีธานฮันขึ้นเครื่องไปพร้อมกับออกัสวอลเกอร์ครับ เมื่อเครื่องใกล้ถึงที่หมาย นักบินก็แจ้งมาผ่านลำโพงว่าอีกสองนาทีจะมีการปรับความดัน อีธานฮันก็หันมาบอกกับวอลเกอร์ว่าใส่เครื่องป้องกัน The Widow ต้องเจอกับลักในอีกสามสิบนาที ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจากวินาทีที่อีธานฮันกับออกัสวอลเกอร์เริ่มต้นใส่อุปกรณ์กระโดด Halo Jump เข้าไปในสถานที่ปฏิบัติการจนไปเจอ White Widow เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีครับ ซึ่งนั่นแหละครับที่ผิดรายละเอียดของการกระโดด Halo Jump เพราะในคลิปเบื้องหลังเนี่ยคริสโตเฟอร์แมคควายรีมีการอธิบายการถ่ายทำฉาก Halo Jump ฉากนี้เอาไว้ครับว่ามันเป็นการกระโดดที่เสี่ยงอันตรายมากครับผู้กระโดดเนี่ยไม่สามารถขึ้นเครื่องไปแล้วก็กระโดดได้เฉยๆแบบนั้นครับต้องมีการเตรียมตัว เตรียมความพร้อมมากมายก่อนจะกระโดดครับ ทั้งก่อนเครื่องขึ้น คนกระโดดซึ่งก็คือทอมครูซเองเนี่ยต้องนั่งสูดออกซิเจนอยู่บนเครื่องบินที่ยังไม่ take off นะครับนานประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อปรับตัวไม่ให้มีอาการ sickness เมื่อมีการปรับความดันครับหลังจากเครื่องขึ้นไปแล้ว เราจะเห็นว่าทอมครูซทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากนั่งอยู่เฉยๆควบคุมเรื่องสภาวะร่างกายให้พร้อมกับการกระโดด ไม่เหมือนอีธานฮันที่เดินไปเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลาครับในขณะเดียวกันนะครับตัวทอมครูซเองก็ต้องติดอุปกรณ์ในการกระโดดเนี่ยทั้งร่มชูชีพทั้งออกซิเจนหน้ากากและอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ ตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยครับเพราะอุปกรณ์ในการกระโดด Halo Jump ไม่ได้น้อยๆนะครับเยอะมากครับฉะนั้นถ้าฉากที่เราเห็นอีธานฮันกับออกัสวอลเกอร์คุยกันด้วยตัวเปล่าๆไม่มีอุปกรณ์อะไรติดอยู่กับตัวเลยแม้แต่น้อยแล้วกัปตันประกาศว่า สอง นาทีก่อนปรับแรงดัน ทั้งคู่มีเวลาแต่งตัวแค่ สอง นาทีครับอุปกรณ์เยอะขนาดนี้ สอง นาทียังไงก็แต่งไม่ทันครับประกอบกับตัวของออกัสวอลเกอร์กับอีธานฮันแทบไม่มีการเตรียมความพร้อมในการกระโดดก่อนจะกระโดดจริงเลยครับลองขึ้นไปแล้วกระโดดตามรายละเอียดที่เห็นในหนังแบบนั้นเฉยๆทั้งคู่ไม่น่าจะรอดออกมาได้ง่ายๆครับนอกจากว่าอีธานฮันจะเป็นยอดมนุษย์ฉากนี้ก็อาจจะไม่ผิดครับซึ่งจริงๆเท่าที่เราดูมามันก็มีโอกาสจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ อีกฉากครับคือฉากสุดท้ายของเรื่องนี้ครับฉากที่อีธานฮันกับออกัสวอลเกอร์ต้องต่อสู้กันครับหลังจากบินเฮลิคอปเตอร์บี้กันมาพักใหญ่ๆครับ setting ของฉากนี้ก็คือซากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันตกลงไปที่หน้าผาครับแล้วก็ค้างอยู่มีสลิงเส้นหนึ่งเกี่ยวซากเนี่ยเอาไว้กับหน้าผาครับวอลเกอร์ตกลงมาก่อนก็เลยอยู่ด้านล่างอีธานตกลงมาช้ากว่าก็เลยเกาะอยู่ด้านบนครับและสิ่งที่ทำให้ฉากนี้ผิดก็คือ ตามหลักฟิสิกส์นะครับวัตถุหนักขนาดซากเฮลิคอปเตอร์ถ่วงอยู่ปลายสลิงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยซากนั้นมันต้องหนักมากๆครับผลของซากที่หนักแล้วก็ถ่วงเชือกอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านล่างเหวแบบนี้เนี่ยมันทำให้หลักฟิสิกส์เขาเรียกว่าแรงตึงเชือกหรือว่า tension force เนี่ยมันจะต้องสูงมากๆครับแต่ในจังหวะนี้ในช็อตที่เขาถ่ายเข้าไปใกล้ๆอีธานฮันเนี่ยเราจะเห็นว่าสลิงที่พาดผ่านตัวอีธานฮันเนี่ยมันดูย้วยๆตามแรงที่เจ้าตัวเอาขามาเกี่ยวไว้ครับซึ่งความจริงแล้วถ้ามีซากเฮลิคอปเตอร์ถ่วงอยู่ด้านล่างมีออกัสวอลเกอร์อีกคนนึงห้อยอยู่ตรงนั้นสลิงต้องตึงมากๆครับบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยสลิงควรจะมีแรงตึงอยู่ที่ราวๆ เจ็ดพันสี่ร้อย นิวตันพูดง่ายๆก็คือมันควรจะตึงไม่ต่างอะไรกันกับสลิงที่ดึงสะพานแขวนอยู่ครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้เข้าใจได้ครับเพราะในการถ่ายทำทีมงานเขาต้อง save นักแสดงครับเพราะเขาถ่ายทำกันบนหน้าผาจริงโหนจริงและทอมครูซกับเฮนรี่คาวิลที่ถ่ายทำในฉากนี้ก็มีการติดอุปกรณ์ safety เพื่อความปลอดภัยครับบางฉากสลิงที่โหนอยู่ก็ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักอะไรนักแสดงก็ไม่ได้เกาะเชือกเส้นเดียวเพื่อเอาตัวเองให้รอดจากการตกหน้าผาครับทำให้เรามีโอกาสเห็นเชือกหรือว่าสลิงเส้นนั้นน่ะที่ปรากฏอยู่ในหนังย้วยไปตามแรงแบบนั้นไม่ได้ตึงแบบที่มันควรจะเป็นครับซึ่งตามหลักความบันเทิงแล้วไม่เป็นไรเลยแม้แต่น้อยครับแต่ตามหลักวิทยาศาสตร์ยังไงมันก็ผิดอยู่ดีครับ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง มาที่ภาคสุดท้ายก่อนจะถึง Final Reckoning นะครับกับ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง จุดผิดที่น่าสนใจผมยกให้ฉากนี้ครับฉากขบวนรถด่วน Orient Express นี่คือฉากจำฉากใหญ่อีกหนึ่งฉากของหนังภาคนี้ครับ แล้วเขาก็บอกชัดๆครับว่าขบวนรถไฟที่ตัวละครสำคัญแทบจะทุกตัวขึ้นไปอยู่เนี่ย มันคือรถด่วน Orient Express Orient Express ก็คือขบวนรถไฟเดียวกันกับที่ปรากฏในหนังเรื่อง Murder on the Orient Express นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเรื่องราวเหตุการณ์ของนักสืบปัวโรที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Murder on the Orient Express เนี่ยมันปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครับ หัวรถจักรของขบวนรถด่วน Orient Express เนี่ยเขาใช้หัวรถจักรไอน้ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ไม่มีอะไรผิดครับ แต่ Mission Impossible เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย Orient Express เขายังวิ่งอยู่ไหม ยังวิ่ง และก็ยังให้บริการอยู่มาอย่างต่อเนื่องครับ เพียงแต่ว่าผู้ให้บริการเขาปลดระวางหัวรถจักรไอน้ำไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โน่นแล้วครับ แล้วก็ให้บริการด้วยหัวรถจักรดีเซล และหัวรถจักรไฟฟ้า ฉะนั้นถ้าอีธานฮันต์ขึ้นไปต่อกับเกเบรียลบน Orient Express ณคศนี้ แต่เรากลับเห็นควันจากหัวรถจักรไอน้ำพวยพุ่งออกมาแบบนั้นแล้วก็ถ้าหนังไม่ผิดขบวนรถไฟขบวนนี้ใน Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง ก็คงจะเป็นขบวนรถด่วนอนุรักษ์พิเศษละครับ <laughs> นี่แหละครับ การจับผิดหนัง Mission Impossible ทั้งหมดตั้งแต่ภาคแรกจนมาถึง Mission Impossible Dead Reckoning เนื้อหาที่จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ไม่ได้มีเจตนาจะลดทอนคุณค่า หรือว่าด้อยค่าหนังชุดนี้เลยแม้แต่น้อยครับ เพราะณวันนี้ สามสิบ ปีของอีธานฮันและ สามสิบ ปีของหนังชุด Mission Impossible มันพิสูจน์แล้วล่ะครับว่านี่คือภาพยนตร์ชุดระดับตำนานของจริงครับ <laughs>